สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็น เอ่อวิดีโอ haul ครั้งแรกของตาเลย ก็สำหรับวันนี้มี พอดีตามเพิ่งได้รับพัสดุ แล้วก็อยากจะมา เห่อให้เพื่อนๆดูกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพัสดุที่ส่งมาเนี่ยกรี๊ดมากๆเลย เพราะว่าเป็น ตาน Sigma นะคะ Missus Bunny Essential Brush Kit นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ย ตาลสั่งจากเว็บไทยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ pre-order จากต่างประเทศ แต่ว่าก็คือ ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง อ๋อนอกจากอันนี้เราก็จะได้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสั่งแปรงของ Sigma นะคะ อยากจะบอกว่า เอ่อเขาจะต้องปกติเนี่ย ถ้าเกิดสั่งในเว็บไทยหรือเว็บนอกเขาก็ต้องมีของแถมมาให้เราเหมือนกันก็คือ จะมีนี้นะคะจะเป็น จะเป็นการ์ดนะคะ เขียนว่าอ่าอันนี้เขียนว่า beautiful things gently bring my thoughts back to you and joy นะคะ อันนี้ แน่นอนค่ะแต่งหน้าต้องสนุกอยู่แล้ว และก็ของแถมที่ทุกคนจะต้องได้ก็คือรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้โอ้ยหล่นออกมา อย่างนี้ เปิดเข้าไปจะต้องมีแปรง ชุบเอาให้ด้วย เป็น blending อี ยี่สิบห้า นะคะ ซึ่ง อืม ขนนิ่มมาก เห็นไหมเนี่ย คงเห็นนะ แล้วก็นี่คือเขียนว่า blending ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ต่อไปเรามาเปิดนางเอกของเราดีกว่า กล่องน่ารักมากๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็น ตึ้ง กล่องใหญ่มาก เปิดค่ะออกมา แทนทะดาน โอ้โห ตาลสั่งเป็นบลูนะคะ สีฟ้า โห กระบอก ใส่น้ำได้เลยนะเนี่ย ตอนแรกกะว่าจะสั่งสีดำ แต่ว่า เออ สีดำมันก็ เนาะ มันก็แบบ professional มากเลย สีดำเนี่ย แล้วก็ส่วนใหญ่แปรงเขาก็เป็นสีดำอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่า เออ สั่งสีอื่นดีกว่า นี่เป็นครั้งแรกที่สั่ง Sigma เลยนะ เพราะว่าเมื่อก่อนอะ จะใช้แปรงของ แม็ก ตลอดเลย แต่ว่าก็คือมันแพงมากแล้ว คือเพื่อนๆที่สะสมแปรงคงจะรู้ว่า แม็ก เนี่ย คือซื้อ Sigma ได้ทั้งกระบอกอะ หนึ่งด้าม ซื้อ Sigma ได้หนึ่งเซต เราเปิดกันดีกว่าถึงได้ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่ได้รู้เซตนี้นะคะ เซตนี้เขาจะมาเป็นกระบอกแบบนี้ แล้วก็เวลาเปิดก็เปิดสองด้านแบบนี้ แทนด้านเดี๋ยวลองดูก่อนนะ ว่าเปิดถูกด้านหรือเปล่า แต่แต่ นี่นะคะ เอ่อเซตนี้เนี่ยทั้งหมดจะมีเอ่อด้วยกันสิบสองด้าม แกะออกมา เดี๋ยวโชว์กระบอกก่อน ซึ่งถ้าเกิดใครได้ดูเนี่ย กระบอกก็จะเป็นสามารถที่เอามาตั้งโต๊ะได้แบบนี้ แล้วก็ต้องมีเขียนว่า Sigma Sigma Makeup โอเค เรามาดูตัวแปรงกัน ความจริงนี่ ตอนแรกจะถ่ายรูปลงแล้วก็รีบ เออ รีวิวเป็นวิดีโอไปด้วยก็ได้มั้ง ก็จะต้องแกะถุงออกมาค่ะ ไม่เคยสั่ง Sigma เลยนะเนี่ย เนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่า บางคนบอกว่าขนแปรงรุ่นเนี้ย มันจะแบบ นิ่มกว่าอันรุ่นก่อนๆที่ตามแบบดูของเอ่อต่างประเทศนะคะ ที่เขาแบบ รีวิวกันอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวตาลขอแบ่งนิดนึงมันเยอะมากเลย โอ้โอ้โอ้ ขอโทษค่ะ <laughs> ทำหล่น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราจะไล่มาจาก โอเค ด้ามแรกเอาด้ามใหญ่สุดเลยนะคะ อันนี้เป็น เดี๋ยวแกะเลยแล้วกันเนาะ อันนี้เป็น Sigma Large Powder เอฟ สามสิบ นะคะ เอฟ สามสิบ ซึ่งจะเห็นว่า Sigma รุ่นนี้เนี่ย เขาจะทำตัวสกรีนเนี่ยเป็น ไม่เหมือนเดิม จะเป็นแบบว่าสะท้อนแสงนิดนึงอย่างนี้ แล้วก็ ตัวแปรง มาดูตัวแปรงกัน โอ้ความสัมผัสแรกนุ่มมาก โอ้ยอยากปัดแล้วอะเดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวขอไปทำความสะอาดแปรงก่อน เพราะว่าปกติแล้วก่อนจะใช้แปรงทุกครั้งที่เป็นแปรงใหม่ ตาจะต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน เนื่องจากว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีขนหลุดออกมาได้หรือว่า อันนี้เนี่ย ของ แม็ก ตามีอยู่สองด้ามเลยก็คือ Duo Fiber เอฟ ห้าสิบ นะคะ เอฟ ห้าสิบ เป็น Duo Fiber Brush อันนี้เนี่ย มีคนสงสัยหลายคนมากเลยว่าเขาใช้แปรงนี้ทำอะไรกันบ้าง ถ้าเกิดเห็นใน รีวิวของต่างประเทศเนี่ย บางคนก็จะใช้กับพวก Liquid Foundation หรือว่ารองพื้นชนิดเหลว แต่บางคนเนี่ยก็จะใช้ปัดใช้เป็นเขาเรียกอะไรอะ powder brush ไปเลยก็คือใช้ปัดแป้ง แล้วบางคนเองก็ใช้ปัดแก้มเป็น brush brush ซึ่ง อันนี้เนี่ยส่วนตัวเนี่ยแล้วแต่เลยนะคะว่าชอบชอบ แบบไหน แต่ถ้าให้ให้ recommend หรือว่าแนะนำเนี่ย ตาลชอบเป็นอสองอย่างก็คือเป็นปัดแป้งแล้วก็ปัด ค่ะ เรามาต่อกันดีกว่า เมื่อกี้มีปัญหาขัดข้องนิดหน่อย จบตรงที่ ตัว เอฟ ห้าสิบ หรือว่า เอฟ ห้าสิบ นะคะ อันนี้เปลี่ยนมุมด้วยเพราะว่าแสงเข้าจากด้านนี้เผื่อว่าจะดีกว่าเดิม ต่อไปเราไปดู ตัวนี้กันนะคะ เป็น Large Angle Contour เอฟ สี่สิบ นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือ ให้ดูกันก่อน มันจะเฉียงปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ย บางคนก็จะเรียก angle brush หรือว่า contour brush นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ถามว่าใช้ทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง อันนี้ในในในความคิดเห็นนะคะ หนึ่งก็คือใช้ในการ contour ตัวเอ่อเวลาเราทำ shading ที่ที่ที่ตรง ล่างโหนกแก้มนะคะ หรือว่าอย่างที่สองก็คือเป็นแปรงปัดแก้มนั่นเอง มันก็จะเข้ามุมพอดีเหมือนกัน หรือบางคนใช้ทำเป็นแปรงไฮไลท์ หรือว่าพวกไฮไลท์ใต้ตาอย่างนี้มันก็จะเข้ามุมพอดีเหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยตาลชอบมาก ไม่จำเป็นต้องเป็น Sigma นะคะ ยี่ห้ออื่นตาลก็ชอบถ้าเป็นแปรงแนวนี้ เพราะถือว่ามีประโยชน์ใช้ได้หลายส่วนเลย ต่อไป แปรงมันเยอะมากจนงงนะเนี่ยบางที อ่ะ ตัวนี้มีคนถามเข้ามาเยอะเลย ต่อไปก็คือตัวนี้ดึง เห็นไหมนะ ชุบ ตัวนี้คือ Foundation นะคะ เอฟ หกสิบ เอฟ หกสิบ ตัวนี้เนี่ยเป็นแปรงรองพื้น ซึ่งตาลขอบอกเลยว่าเขานิ่มจริงๆนะ ไม่ได้แบบว่าเพอร์เจอร์นะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยซื้อ Sigma ลองดูนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นเซตใหญ่ ลองเซตเล็กๆ ที่ราคาไม่แพงมากก่อนก็ได้ หรือว่าแปรงที่จำเป็นดูก่อนว่าชอบหรือเปล่า ตาเนี่ยดูรีวิวเยอะมากกว่าจะสั่ง ดูสิเขาออกมาไม่รู้กี่คอลเลกชันละ เพิ่งจะได้สั่งกับเขา แต่ว่าชอบสีด้วย <laughs> ก็อันนี้นะคะ ก็ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าใช้ในการรองพื้น ก็คือแต่วิธีการรองพื้นกับการใช้แปรงที่เป็นแปรงแบบแฟลตหรือว่าแปรงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแปรงแบนนะคะ แปรงแบนเนี่ย ก็คือเวลาเราใช้รองพื้นเนี่ย ส่วนใหญ่แปรงประเภทนี้เนี่ยจะใช้กับพวกที่เป็นรองพื้นที่เป็นของเหลว เป็น liquid foundation นะคะถ้าเป็นครีมเนี่ยจะเกลี่ยยากนิดนึง แต่ถ้าใครชำนาญก็โอเค ก็คือเวลาเกลี่ยเราก็จะค่อยๆเกลี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะค่อยๆไปทีละนิดอะค่ะ อย่าลากปืดปืดปืดอย่างเงี้ย บางคนจะมีปัญหาเป็นรอย ทำไมแบบว่ารองพื้นไม่เนียนเลย แบบไม่สวยเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าแปรงแบบนี้เนี่ยเขาใช้กับหนึ่ง liquid foundation แล้วก็สอง short stroke ก็คือลากช็อตสั้นๆนั่นเองนะคะ อ่า จบไปสำหรับ แปรงหน้าก็มีทั้งหมดแค่ ถ้าตาลไม่ผิดนะ มีแค่สี่ด้ามเท่านั้นเอง ที่เหลือจะเป็นตาแล้ว เรามาเข้าแปรงตากัน